ตำนานนักล่าแห่งท้องฟ้า เอฟ สิบหก Fighting Falcon หรือที่รู้จักกันในชื่อ เหยี่ยวต่อสู้ เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ด้วยความเร็วความคล่องตัวและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมันได้กลายเป็นกำลังสำคัญของกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงกองทัพอากาศไทยด้วยเรื่องราวของ เอฟ สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่เทคโนโลยี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นทางอากาศและยุทธวิธีการรบยุคใหม่ จุดเริ่มต้นของโครงการ เอฟ สิบหก ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สหรัฐอเมริกา ต้องการเครื่องบินขับไล่ที่มีน้ำหนักเบาราคาย่อมเยา แต่สามารถต่อกรกับศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพโครงการ Lightweight Fighter Program จึงถือกำเนิดขึ้น บริษัท General Dynamics ได้เสนอแบบเครื่องบินที่เน้นความเร็วสูงการบังคับที่ยอดเยี่ยมและระบบอาวุธที่ล้ำยุคแบบจำลองนี้ถูกพัฒนาอย่างรวดเร็วและในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เครื่องต้นแบบของ เอฟ สิบหก ได้ขึ้นบินเป็นครั้งแรก ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เทคโนโลยีการบินที่ล้ำยุค เอฟ สิบหก เป็นหนึ่งในเครื่องบินลำแรกของโลกที่ใช้ระบบ เอ โอ ระบบควบคุมแบบกลไกทำให้การบังคับแม่นยำและตอบสนองรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบ Relaxed Static Stability ซึ่งทำให้เครื่องบินมีความไม่มั่นคงเล็กน้อยโดยตั้งใจเพื่อเพิ่มความคล่องตัวสูงสุดในอากาศนักบินสามารถควบคุมได้อย่างง่ายดายแม้ในความเร็วสูงมาก สมรรถนะและพลังขับเคลื่อน เอฟ สิบหก สามารถทำความเร็วได้มากกว่า Mach สอง หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เครื่องยนต์ Pratt Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่ให้แรงขับมหาศาลจึงสามารถทะยานขึ้นไปยังระดับความสูง ห้าหมื่น ฟุตได้อย่างรวดเร็ว ระยะปฏิบัติการสูงสุดมากกว่า สี่พัน กิโลเมตร เมื่อใช้น้ำมันเชื้อเพลิงและถังเชื้อเพลิงเสริมอย่างมีประสิทธิภาพทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจทั้งโจมตีและป้องกันได้อย่างยืดหยุ่น ระบบอาวุธอันทรงพลัง เอฟ สิบหก ถูกติดตั้งปืนใหญ่อากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ หนึ่ง Vulcan ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ความเร็วสูง สามารถยิงกระสุนได้หลายพันนัดต่อนาที นอกจากนี้ยังรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีทั้งแบบอากาศสู่อากาศเช่น เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ AMRAAM และอากาศสู่พื้นเช่น จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ็ม และอาวุธนิวเคลียร์ขนาดเล็กในบางรุ่นทำให้ เอฟ สิบหก มีความอเนกประสงค์ทั้งในภารกิจสกัดกั้นและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน การใช้งานทั่วโลก ปัจจุบัน เอฟ สิบหก ได้ถูกใช้งานโดยมากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกตั้งแต่สหรัฐอเมริกาเบลเยียมนอร์เวย์อิสราเอลไปจนถึงเกาหลีใต้และประเทศไทยความนิยมนี้มาจากความคุ้มค่าความทนทานและความสามารถในการปรับปรุงระบบอาวุธได้อย่างต่อเนื่อง กองทัพอากาศไทยเองก็ได้รับ เอฟ สิบหก มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และใช้เป็นกำลังหลักในการป้องกันน่านฟ้าไทยมาจนถึงปัจจุบัน เอฟ สิบหก ในกองทัพอากาศไทย ไทยได้รับ เอฟ สิบหก รุ่น เอ บี ในช่วงแรกและต่อมาได้ปรับปรุงเป็นรุ่น เอ็ม แอล Live Upgrade เพื่อเพิ่มความสามารถด้านเรดาร์ระบบอาวุธและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัย เอฟ สิบหก ของไทยประจำการที่กองบินหนึ่งจังหวัดนครราชสีมาและกองบินสี่จังหวัดนครสวรรค์ทำหน้าที่ทั้งป้องกันอธิปไตยทางอากาศฝึกซ้อมและบางครั้งก็มีส่วนร่วมในภารกิจร่วมกับพันธมิตร พัฒนาการและการปรับปรุง แม้ เอฟ สิบหก จะเริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต่เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องเช่นเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำมากขึ้นจอแสดงผลแบบดิจิทัลในห้องนักบินและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย รุ่นล่าสุดอย่าง เอฟ สิบหก วี Viper ได้รับการอัปเกรดให้มีความสามารถใกล้เคียงกับเครื่องบินค่ะ บทบาทในสงครามและปฏิบัติการจริง เอฟ สิบหก ได้เข้าร่วมในสงครามมากมายเช่นสงครามอ่าวเปอร์เซีย ปฏิบัติการในคาบสมุทรบอลข่าน อัฟกานิสถานและซีเรียมันถูกใช้ทั้งในการโจมตีภาคพื้นดินสกัดกั้นทางอากาศและสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินอย่างมีประสิทธิภาพ ความคล่องตัวความแม่นยำของอาวุธและความสามารถในการปรับตัวทำให้ เอฟ สิบหก ยังคงเป็นกำลังสำคัญของหลายกองทัพแม้จะมีเครื่องบินรุ่นใหม่เข้ามาแทนบางส่วน บทสรุป ตำนานที่ยังไม่จบ แม้เวลาจะผ่านมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว แต่ f สิบหก Fighting Falcon ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่คือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมความยืดหยุ่นและพลังทางทหารที่สำคัญ ด้วยการปรับปรุงเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง เอฟ สิบหก ยังคงพร้อมที่จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าปกป้องน่านฟ้าและมีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์ของกองทัพทั่วโลกไปอีกหลายสิบปี